สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องยามแลงเนาะครับเนาะ ตุ่มโฮมตุ่มโฮมทางช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง เอาแม่นหยังนี่คือขั่วโคเลโคเลซอยจุติ
อันนี้
ฮะ
หนู
ฮะ
หนูนาหนูนา
หนูนาหนูนาเดี๋ยวมันคือซอยจุแต่คือคนลาบเถอะ
สิอ่อมหนูนา
สิอ่อมหนูติ ครับพี่น้องมามาบัดนี้มาเบิ่ง นี่วิธีการ อ่อมหนูขั่วหนูแบบบ้านๆเนาะครับพี่น้องนี่เบิ่งใส่บักพริกผง เนี่ยมาเบิ่งสูตรพี่น้องจำเอาไว้เด้อพี่น้องผู้บ่เคยเห็นอ่อมหนู สูตรพริกผงโอ้ยมันคนแล้วก็บ่ซีมมึงเลยนี่
เดี๋ยว
ฮะ
มันพอ
ซีมมึงกันน่ะ เอาอย่าเพิ่มน้ำเอาขั่วเลยขั่วมันแห้งเลย ว่ามันแล้ว เพราะว่าเอาบัดนี้ ฝีมือครับพี่น้องกุ๊ก ไทบ้านเฮานี่ละเอาไปเบิ่งดูบัดนี้ครับมาติดตามไปเบิ่ง
ไฟมาใส่
เอาบัดนี้อ้าวนี่ ไฟนี่ขั่วแก๊สก็บ่แซ่บเด้อพี่น้องขั่วหนูนี่ห้ามไปขั่วแก๊สไปเด็ดขาด นี่ต้องขั่วไฟเตาไฟฟืนบ้านเฮานี่ มันถึงกับได้ กินควันไฟเนาะครับเนาะไปขั่วแก๊สนี่มันบ่แซ่บมันฮ้อนฮ้อนกายเพิ่นว่าเอานี่มาเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับวิธีการขั่วหนู โอ้ยบ่ได้เฮ็ดแนวกินแนวอยากให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วเนาะครับเนาะนี่
อันนี้คือตำตะไคร้บอกเพิ่น
อันนี้คือตำตะไคร้วะนะโกเล็กโกเล็กเนี่ยเอา
ไข่ใช่
เอาลงไป
เครื่องปรุง
อ้าวนั่น
เครื่องปรุง
พอซีมไปเลยนี่
เต็มเลย
ฮะ ใกล้ไปพอซีมไป
ได้แล้ว
ซีมไปแล้วติ
แต่ว่าบ่รับประกัน
บ่รับประกันว่าเป็นจังไดเนาะมันก็มืดจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เอาทีมงานได้หนูมามื้อนี้
นี่ผมก็ถ่ายตอนลง
โอ้ยบ่ได้เบิ่งทางในเขาเฮ็ดหยังทางใน ลกหลายๆตัวไปเฮ็ดหยังเนี่ย เฮ็ดอ่อมอย่างเดียวขั่วอย่างเดียวแม่นบ่ เฮ็ดเมนูเดียวครับพี่น้องหนู มันเด้ เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วก็มีหนูมีหยังเฮ็ดกินเนาะ มา รอติดตามตอนต่อไปว่าสิเป็นจังใด อันนี้ก็คือเฮ็ดมาแล้วบ่ต้องใส่ถ้วยแล้วครับนี่ใส่ถาดผ้าขาวผ้านี่แหละอันเดียวนี่ นี่ เดี๋ยว พ่อครัว กำลัง ทำงาน นี่พ่อครัวนี่กุ๊กกุ๊กกุ๊กบ่แม่นกุ๊กกุ๊กไก่เด้ครับ บ่แม่นกุ๊กกุ๊กไก่นี่อันนี้กุ๊ก
กุ๊กอาหาร
กุ๊กอาหารครับพี่น้องนี่
ระดับโรงแรม
มาเสียมาชิมมึง
ระดับโรงแรมหมดนี่นี่ โรงแรมไสบุ <coughs> ห้าดาวพะนะ
โรงแรมห้าดาว
ห้าดาวห้าดาว
หกดาว
ไก่หาไปเลย
ยังไงต้องตาเขานี่กับผู้นี่ล่ะ บอกเพิ่นแน่พ่อใหญ่ลี
ฮะ นี่ก็ผู้นี้ล่ะเฮ็ดกับข้าวให้สู่กินยามตากข้าวอยู่โรงเรียนก็เด้ ย่างเป็ดกับผู้นี้ล่ะ เป็ดบ่มันกับผู้นี้ล่ะบ่กิน
เอาตัวแถมไปย่างเลยดิ
เอาตัวแถมไปย่าง ตัวมันๆ บ่ย่างเนาะ ย่างแล้วจะบ่มีคนกิน ห้อยไว้กอไผ่อยู่ปีนึงเลย ถืกต้มบักต้นกล้าเนาะ มันว่า เอาพี่น้องมารอรับชมขั่วหนู โอ้ย ไฟแม่งคือดูเดือดแต่ว่า
ใหม่หน่อยหน่อยจ้ะ
มีไฟหม้อแบตบ่ ย่า ย่า มีไฟหม้อแบตบ่ย่า ไฟสารมีไฟหม้อแบตบ่ เอามาแยงให้เบิ่งขั่วหนูกันน่ะ
ว่าจะมาหลายอย่าง พ่อใหญ่ลีใส่หลาย
นี่หยัง ผักกะเดา ผักกะเดา
เออ จุ่มซิมนำเหรอเนาะ
เออ ก็จุ่มซิม จุ่มซิม แต่ว่าพ่อเลี้ยงข่อยเด้อ พ่อเลี้ยงข่อย ข่อยฮูด ข่อยกินฮอดใบ พ่อเลี้ยงข่อยกับขั่วหนูนี่
พ่อใหญ่หวานเด้อ กินบ่ได้ครับ เลยกินเสียขม
ใช่กันน่ะ ยืมไฟเนี่ย เนี่ย มาเบิ่งขั่วหนูพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งเนี่ย เนี่ย หน้าตาของขั่วหนู โอ้ย
มาสเตอร์มันมานี่
นี่พี่น้อง หอมห่วยๆ ขึ้นมาแล้ว
คือหนูนั่นเนี่ย หนูนั่นบ่ได้มันดอก
ปัจจุบันเนาะครับ อยู่บ้านใด อยู่เมืองใดเดี๋ยวนี้ อยู่ภาคใดก็ซ่าง ส่วนใหญ่เพิ่นสิเอาหนูมาเลี้ยงเนาะครับเนาะ บอกง่ายๆ เนาะ หนูเลี้ยงนี่มันสิแซ่บกว่าหนูธรรมชาติ เพราะว่าหนึ่งมันบ่ได้ไปกินสกปรกเนาะครับ หลักๆ ก็คือกินแต่แนวดีๆ แล้วก็บ่ได้ไปเหยียบ
เอาหญ้า
ลุยน้ำลุยหนองเนาะครับ
เอาหญ้าให้กิน
หญ้าให้กินธรรมชาตินั่นแหละ แต่ว่าบ่ได้ปล่อยแบบที่ว่าไปทั่วทีปแหม
หญ้าหวาน อ้อย ว่าไป
แม่น หญ้าหวานกับอ้อยล่ะ เอามีอ้อย มีหญ้าหวาน หัวอาหารนิดๆ ก็คือเว้าง่ายๆ โลด มันแซ่บ แล้วกระดูกก็บ่แข็งเด้ นี่ โอ้ หอมห่วยๆ แต่ว่า พี่น้องมาบัดนี้ รับรองว่าแซ่บแท้นี่ หน้าตามัน โอ้ สุดยอดเลยครับนี่
ชิมทีเดียวกัน
เอา คั่วไปเรื่อยๆ เนาะครับพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวขั่วมันแหมจักหน่อยพี่
ขั่วแหม ขั่วให้ไหม้เลย บ่เลี้ยงขั่วหนูนี่ บ่แม่นแต่แหมธรรมดา ขั่วข่อยว่าบ่เลี้ยงข่อยขั่วหนู ข่อยสิขั่วให้มันจนขิวไปดิ
ครับ มันก็แม่นจังซั่นแหละ
เออ แล้วก็มันก็เป็นจังซั่นนะ ขั่วหนูมันยัง
ไหม้หม้อพุ่นล่ะ
แม่น ไหม้หม้อพุ่นแล้ว
มันถืกกลิ่นหม้อจักหน่อยพุ่นล่ะ
แม่น ถืกกลิ่นหม้อขึ้นมาพุ่นแล้ว เฮาจั่งเอาน้ำใส่ แม่น
มันสิเป็นน้ำแดงได้บัดนี้
แม่น แม่น คือขั่วจนสุก กายสุกเลยน่ะไป บัดนี้หนูมันบ่ค่อยไหม้เด้เนาะ ปูนเนาะ มันสิหอมอยู่หม้ออยู่หั่นล่ะ เอาพี่น้อง ว้าย แต่แซ่บคัก สิกลิ่นหอมห่วยๆ ครับ เอารอติดตามช่วงต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมาอีกแล้วบัดนี้ มาได้เวลากินแล้วครับพี่น้องนี่ สุกแล้วมาครับ เฮ้ย หอมห่วยๆ แต่เนาะบัดนี้เนาะ มา มาพี่น้องมาบัดนี้ มากินนำกัน บ่แต่ซิม เอาซ้อน เอาซ้อนมา เอาซ้อน เอาจานมาเถิด น่าได้กินเนาะ มา มาบัดนี้ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องบัดนี้ เอากองข้าวกองน้ำ เอาซ้อน เอาบ่วงมาบัดนี้ โอ้ย เห็นขั่วหนูแล้วบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง อันนี้แม่นอิหยัง แม่นอิหยังอัน
ผักกะเดาครับ
ผักกะเดาฮองพื้นติ
ฮองพื้น
เอาขนาดทาสีก็ได้ฮองพื้นบัดนี้ กินขั่วหนูก็มีการฮองพื้นเด้อ โอ้ย ก็แซ่บแต่น้ำแดง องค์ตรงพี่น้อง หอมห่วยๆ เอาบาดนี้ บ่แซ่บก็ถือว่าป่วยเท่าละบาดนี้ โอ้ย แต่เก่าก็เป็นซั่นเนาะ
โอ้ย ลืมข้าว
เนี่ย เอา มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อบาดนี้ มา มา เข้ามาเถาะ เข้ามาเถาะ น่าได้กินนะ
ครับ
โอ้ย เอา เอา
จ่งไว้จักหน่อย
เอา
เอาท่าเลยบัดนี้
โอ้ย บ่ว่าแต่เข้าท่าแล้ว จอดเลยเด้อกันเข้าท่าแล้ว
เดี๋ยวเข้ากัน เอา
เอา พากันไปย่างหาเสียงมา ไปขอคะแนนมา เมื่อยล้า ค่ำมาก็ได้มากินขั่วหนูนำกัน มันก็ โอ้ย สุดยอด แต่มีความสุขแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มีฮอดลูกโดดบัดนี้ โอ้ย เกินฮอดที่พ่อแหลมกูแท้เนาะเว้ยเนาะ พ่อแหลมเอ้ย เจ้าได้เบิ่งแล้ว มาบ้านข่อยเด้อ ข่อยสิพามากินขั่วหนู เนี่ย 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 อ่อมหนู อ่อมหนู อ่อมหนู
อ่อมหนู
เอามาเด้อ มาเด้อ ลงมาเด้อบัดนี้ ข่อยเห็นบ่ได้เด้อ ข่อยอย่างเดียวเด้อ เอาปูต่อไปหั่น เอาซิมมันกันน่ะ โอ้ย แต่แซ่บแท้เนี่ยนะ
ส่ำนี้ล่ะ พอดีเลย
นี่ นี่ นี่
แซ่บดิ
เอา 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 นั่นพ่อครัวครับ เสื้อเหลืองๆ นี่ติดต่อได้เนาะครับเนาะ
มาเลย
มีเบอร์โทรบ่พ่อครัว
บ่มี ว่าบ่ใส่โทรศัพท์จักเทื่อ
เอาจั่งใดบัดนี้
มันบ่ค่อยได้
ติดต่อผ่านพ่อใหญ่ลีนั่นล่ะ
เออ ติดต่อผ่านพ่อใหญ่ลี
ถ้าแซ่บเป็นบ่
ถ้าแซ่บ
ถ้าบ่แซ่บอย่าเอิ้น <laughs> เอาไว้น้องเพิ่นเป็นตะม่วนนี่มันกำลังมา เขาทยอยมา มา มาพี่มาน้องมา เอานั่งลง นั่งลง นั่งลง กินนำกันหลายๆ คนมันจังสิแซ่บ เมิด เมิด บ่เมิดจังได๋นี่ เอาหมู่ทางในอยากกลับมาแบ่งเอาเด้อ
เอาหม้อไปเลย เอาหม้อเข้าไป หม้อเข้าไป
รสชาติพอดีครับ
โอ้ ละวานบ่ขม
อันนี้ผักกะเดา อันบ่ขมบ่แม่นก็ลองเบิ่งบัดนี้
ลองเบิ่ง
เปียกแบ่ง แบ่งเปียก
ผักกะเดา
เอาอยู่หม้อ
ขาดบ่ได้คือผักกะเดาเด้อพี่น้อง
หม้อไปเลย
เนี่ย บ่แม่นขมอำลำแล้ว เบิ่งแล้วมันสิขมอีหลีบ่ล่ะ
แซ่บอีหลีว่ะ
เป็นไง พ่อใหญ่เทียนเจ้าซิมเบิ่งไป มันขมอำลำ มันขมอีหลี
มา
ฮะ
ก็ได้ขมอีหลี
ฮะ
บ่หลาย พอดี พอดี
ภัตตาคาร
เอา
หยังก่อน โรงแรมหยังห้าดาว
โรงแรมห้าดาว
ไปอีกนะ ห้าดาว แปดดาว
มา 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 มา
ไปไม่ได้นะ มันสวยนะ
เอา พ่อใหญ่ว่าเกิดกินขั่วหนูอยู่ติ
เอาอย่าถ่ายรูป เอาลูกเบียร์
ฮะ แต่เก่าเจ้าคือบ่กินขั่วหนู
กินข้าวกินน้ำ
ฮะ เอาถ่ายรูปเป็นหยังก็บ่ได้ถ่ายรูปตินี่ ว้าย หาเว้าเนาะ
เขาเจ้าลงโซเชียล
โอ้ย
โซเชียล โซเชียล
มันสิเป็นหยังเนาะ กินขั่วหนูซื่อมันบ่ผิดติ เจ้ากินให้มันเป็นเปียง
แล้วไปถ่ายเอา
เออ
เลขาเขา ถ่ายเจ้าของ
เอา เอา เอามาพี่น้องมาบัดนี้ ได้เวลากินแล้วบัดนี้ เชิญแซ่บ เชิญแซ่บ
อาหารแม่
นี่แหละคนที่สองเนี่ย
เอา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขั่วหนูอ่อมหนูมื้อนี้
แซ่บหลาย
เอา ทางนี้ก็หมดแล้ว
แซ่บหลาย
ฮะ
แซ่บครับ
ทางนี้ก็หมดแล้ว
แซ่บครับ แซ่บครับ
มันแซ่บ มันแซ่บ